สิ่งสำคัญที่ต้องรู้ก่อนพิชิตใจคน สวัสดีค่ะ ครูเนย Passion to Win ขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Audiobook ชนะทั้งตลาดด้วย 39 วิธีพิชิตใจคน 39 Ways to Win Sales and Influence People สำหรับ Audiobook ชุดนี้ ครูเนยจะมาเผยเคล็ดลับวิธีดึงเสน่ห์จากตัวคุณเพื่อพิชิตใจคนค่ะ เนยขอต้อนรับคุณและขอพาคุณไปสู่เหตุผลสำคัญ 3 ประการ ที่คุณควรเปล่งประกาย ฉายพลังโดดเด่น และดึงเสน่ห์ของตัวเองออกมาเพื่อพิชิตใจคน เหตุผลสำคัญข้อที่ 1 เลยที่เราจะต้องรู้เรื่องนี้ก็เพราะว่า 80% ของความสำเร็จมาจาก people skill หรือว่าการดีลกับคนอื่นค่ะ ถ้าเราอยากทำให้คนรักเราหรือชอบเราได้ เขาก็อยากจะคุยกับเราต่อ เขาก็ย่อมอยากจะช่วยงานเรา พอมีคนช่วยงานที่เราไม่ถนัด ก็มีโอกาสสูงมากที่งานของเราเนี่ยจะประสบความสำเร็จและออกมาได้ดีจริงไหมล่ะคะ คงไม่มีใครนะคะ เก่งไปซะทุกอย่างไปซะทุกเรื่อง อย่างเนยเองเนี่ยก็ไม่ได้เก่งทุกอย่างนะคะ เรื่องบางเรื่องก็คือไม่ถนัดเอาซะเลยค่ะ ดังนั้นการที่เราเนี่ยพิชิตใจคนได้จะช่วยเราได้อย่างมากเลยนะคะ ยกตัวอย่างเวลาเนยไป present งานหัวหน้างานก็ผ่านได้ง่ายๆค่ะ หรือเวลาเนยมีพนักงานให้ดูแล เราจะต้องคุมคน คุมน้องในทีม เราก็สามารถที่จะเอาชนะใจทีมงานแล้วก็ลูกน้องของเราได้ค่ะ หรือแม้กระทั่งการที่เราทำธุรกิจ เราก็สามารถชนะใจลูกค้าของเราได้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เนยเจอมาเลยก็คือ ลูกค้าของเนยเนี่ยจะกลับมาซื้อซ้ำค่ะ เพราะว่าถ้าเขาเนี่ยรักเราแล้วนะคะ เขาก็จะรักเราเลย แถมยังช่วยปกป้องจากคำพูดที่อาจจะมีคนพูดถึงเราไม่ดีได้ด้วยนะคะ แต่มีข้อระวังนิดนึงนะคะ การทำให้คนชอบในที่เนี้ยอยู่ภายใต้วงเล็บที่ว่าชอบในแบบที่เราเป็นด้วยนะคะ ไม่ใช่การพยายามเป็นคนอื่น และไม่ใช่การพยายามทำทุกอย่างให้คนอื่นชอบ เหตุผลสำคัญข้อที่ 2 เพราะว่าทุกคนเป็นนักขาย มนุษย์เราเนี่ยไม่ชอบรับคำสั่งค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณก็จะต้องขายเก่ง โน้มน้าวใจคนเก่ง เพราะว่าคนไม่ชอบถูกสั่งค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาแม่เนี่ยใช้เราเดินไปหยิบของ เราก็มักมีอารมณ์แบบไม่อยากเดินไปหยิบ ขี้เกียจจัง ทำไมแม่ไม่ไปหยิบเอง ประมาณนี้ใช่ไหมล่ะคะ หรือเวลาที่เราเนี่ยไปกินข้าวนอกบ้าน เคยเจอคนที่ถือตะกร้าแล้วก็พยายามบอกให้เราช่วยซื้อ หรือว่าพูดทำให้เรารู้สึกผิด ถ้าไม่ซื้อสินค้าของพวกเขาไหมคะ คุณจะรู้สึกอึดอัดใจขึ้นมาทันที เวลาคุณโดนถูกขาย อย่างคำพูดที่ว่ามนุษย์เราเนี่ยชอบซื้อ แต่ไม่ชอบถูกขายไงล่ะคะ ดังนั้นถ้าเราอยากพิชิตใจคนได้ เราจะต้องขายแบบไม่ขาย คุณสามารถเอาเทคนิคเหล่านี้ไปใช้กับการโน้มน้าวลูก โน้มน้าวใจแฟน หรือว่าปิดการขายลูกค้าได้อย่างสบายๆเลยค่ะ เหตุผลสำคัญข้อที่ 3 ก็คือ ความรู้จาก audiobook ชุดนี้เปรียบเสมือนวิชาผู้นำที่ใช้ทำเงินให้คุณได้ค่ะ ถ้าอยากนำคนอื่นเก่ง ต้องเก่งเรื่องคน ไม่ใช่เก่งแค่เรื่องงาน การทำให้เขาหรืออีกฝ่าย รู้สึกถึงว่าเป็นคนสำคัญ จะช่วยให้คุณเนี่ยเจรจาหรือไปดีลกับใคร ก็มีโอกาสสำเร็จสูงมากเลยค่ะ การเป็นผู้นำไม่ใช่การกดคนอื่น แต่ตรงกันข้าม ผู้นำที่ดีจะยกคนอื่นขึ้นไปเหนือเขา และเขาจะมีความอยากที่จะทำดีต่อ แล้วก็ลูกน้องจะทำงานดีขึ้น ผลลัพธ์ออกมาก็จะดีขึ้นด้วยค่ะ จากประสบการณ์ของเนยนะคะ เนยใช้เคล็ดลับเหล่านี้ทำให้หัวหน้าเนี่ย trust หรือว่าเชื่อใจ ประเมิน A บวกทุกปี เรียกได้ว่าใน part ของการทำงานก็โตแบบก้าวกระโดด เป็นพนักงาน high potential หรือพนักงานศักยภาพสูง ดันให้ไปทำโปรเจกต์สำคัญต่างๆในองค์กร รวมถึงโปรเจกต์ระดับประเทศ อย่างโครงการอินทนนท์ตัวอย่างด้านธุรกิจนะคะ เนยก็เป็นคนที่มี customer centric ค่ะ ก็คือการคิดถึงลูกค้าเป็นสำคัญ ใส่ใจรายละเอียด การไม่พอใจยินดีคืนเงิน หรืออย่างตอนทำธุรกิจขายกาแฟนะคะ ถ้าเนยเนี่ยตีฟองนมไม่ละเอียด หรือลูกน้องของเนยนะคะทำไม่ละเอียดนะคะ เนยก็จะสั่งให้น้องในทีมนะคะ ทิ้งแก้วนั้นไปเลยค่ะ เพราะว่ามันเนี่ยไม่ได้มาตรฐาน ถามว่ามันเกิดขึ้นได้ไงรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเนี่ยใส่ใจ detail รายละเอียดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ไงล่ะคะ หรืออย่างด้านการสร้าง connection แล้วก็การต่อยอดโอกาสทางธุรกิจ อย่างเนยเนี่ยค่ะ รู้จักกับพี่ปิ๊ก เจ้าของเพจ Trick of the Trade ผ่านการเรียนนะคะ แล้วเนยก็แสดงศักยภาพและใช้เคล็ดลับการพิชิตใจคนเนี่ยแหละค่ะ เลยได้มีโอกาสไปช่วยงานสำนักพิมพ์ ไปเป็นบรรณาธิการให้กับสำนักพิมพ์อะไรเอ่ย แล้วก็ได้เป็นแอดมินเพจ Trick of the Trade ด้วยนะคะ หรือได้มีโอกาสรู้จักกับเซนเซแปะเจ้าของเพจสรุปให้ เนยก็ใช้วิธีพิชิตใจคน แล้วสิ่งนี้ล่ะค่ะ มันก็สามารถพาเนยไปได้โอกาสต่างๆ มากมาย อย่างเช่นการไลฟ์กันคู่กับเขา หรือว่าการได้รับเชิญไปเป็นวิทยากร เพื่อแชร์ความรู้เรื่องของการทำคอร์สออนไลน์ หรืออย่างคุณนาฟิสเองเจ้าของเพจสมองไหล เนยก็ได้มีโอกาสไปสร้าง connection ที่ดีต่อกัน และมันก็เป็นจุดเชื่อมโยงเหมือน connect the dot ไปอีกจุดหนึ่งได้ค่ะ เพราะเราเนี่ยรู้วิธีที่จะฉายออร่า แล้วก็ส่งพลังดีๆออกไปให้กับคนที่พบเห็นยังไงล่ะคะ และหลังจากที่คุณฟัง audiobook ชุดนี้จบแล้ว สิ่งที่คุณจะได้กลับไปเลยก็คือ คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นค่ะ ความสำเร็จเกิดจากผู้คนหมู่มากที่นิยมชมชอบ การสามารถสร้างเสน่ห์ดึงดูดคนจำนวนมากได้ จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ง่ายมากขึ้น และนอกจากนี้ก็คือการเป็นอิทธิพลด้านดีให้กับคนอื่นได้ค่ะ โลกนี้นะคะ มีเรื่องลบๆ เรื่องแย่ๆ บั่นทอนกำลังใจเยอะแยะ แต่ถ้าเราเนี่ยสามารถเป็นอิทธิพลด้านดีจากการมีเสน่ห์ ผู้คนที่อยู่ห้อมล้อมเรา เขาก็จะอยากเห็น อยากฟัง อยากอยู่ใกล้จริงไหมล่ะคะ และก็ข้อสุดท้ายก็คือคุณเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบมีความสุขในเวอร์ชั่นของเรา การทำให้คนชอบเป็นศิลปะในการใช้ชีวิต แต่ถ้าทำให้คนอยากพบคุณ อยากคบกับคุณ นั่นเป็นขั้นกว่าของการสร้างเสน่ห์ หรือเรียกว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ตัวตนหรือ personal brand เลยก็ว่าได้ การได้เป็นตัวของตัวเอง ไม่ฝืนธรรมชาติตัวเอง เป็นความสุขมากๆเลยค่ะในการใช้ชีวิต และเคล็ดลับทั้ง 39 เคล็ดลับนี้ก็พร้อมแล้วนะคะ ที่จะเสิร์ฟให้กับคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ยิ่งขึ้นกว่าเดิม และทำให้คุณเนี่ยมีความสุขที่ได้เป็นตัวของตัวเอง และสามารถพิชิตใจคนที่พบเห็นคุณได้ เนยขอให้คุณเอาความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ให้คุ้มค่าที่สุด และไปเป็นแสงสว่าง เป็นอิทธิพลด้านดีให้กับครอบครัว คนรัก และเป็นแสงสว่างให้กับสังคมต่อไปนะคะ